แม่พิมพ์อิ่มเมตตาครูปราณี จวบ ยี่สิบแปด ปีที่สอนสร้าง ให้ความรู้คุณธรรมนำแนวทาง เป็นแบบอย่างสร้างศิษย์ทำคิดเป็น เริ่มเป็นครูอยู่อุดมศิษย์ศึกษา อยู่ตานีวิทยาสอนดีเด่น ย้ายจากเมืองสุรินทร์ถิ่นร่มเย็น หนองหญ้าไซได้เห็นฝีมือครู กลับสุพรรณบุรีปี สี่สาม มีผลงานงดงามอร่ามหรู สอนสังคมศึกษาน่าเชิดชู ปี สี่เจ็ด มาอยู่ศรีประจัน แหล่งศึกษาวังว่าราชสามัคคี ครูปราณีสวยรูปชุบศิษย์สรร เศรษฐศาสตร์สังคมบ่มชีวัน วัฒนธรรมสำคัญหมั่นอบรม เป็นครูที่ปรึกษาเมตตาแท้ เหมือนดังแม่ดูแลลูกสุขสม สวัสดิการร้านค้าน่านิยม งานการเงินล้วนชื่นชมครูปราณี ครูสังคมวรผู้ก่อศิษย์ สู่สัมฤทธิ์ชีวาสง่าศรี สร้างคุณค่าวังว่าราชสามัคคี สิบหก ปีครูปราณีคุณอนันต์ มาถึงวันเกษียณเปลี่ยนชีวิต ครูจะอยู่ในจิตสถิตมั่น ชาววรขอพรพระอภิวัน ครูปราณีมีสุขสันต์นิรันดร์เทอญ ปูชิตา กษิณาจารย์ ครูปราณีสวยรูป ครูปราณีสวยรูป เกิดเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ที่อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนประชาบาลดอนเจดีย์ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่ง จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จากโรงเรียนกรรณสูตรศึกษาลัย จังหวัดสุพรรณบุรี จบปริญญาตรีสาขาเศรษฐศาสตร์การคลัง จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มรับราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบห้า ที่โรงเรียนอุดมศิษย์ศึกษา อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับห้า โรงเรียนตานีวิทยา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ย้ายมาโรงเรียนหนองหญ้าไซ อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี และวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ย้ายมาโรงเรียนวังว่าราชสามัคคี อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นครูปฏิบัติการสอน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ทำหน้าที่พิเศษ เป็นครูเจ้าหน้าที่การเงิน และรับผิดชอบงานสวัสดิการร้านค้า รวมอายุราชการทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุดที่ได้รับ ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ้ยดินไร้ค่า ใครเนามาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกขีดข้าง โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติ มฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนา เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักพี่ก็สุขเอ่ย